หลายคนที่ดูสรุปเนื้อเรื่อง Prometheus Unbound แล้ว อาจอยากรู้จักตัวร้ายคนนี้มากขึ้นนะครับ เขาคือตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็น Anti Batman คือคนที่มีกำเนิดคล้ายหรือลักษณะเหมือนกับ Batman เนี่ยแหละครับ แต่กำเนิดของเขานั้นจะเหมือนกับเป็นเวอร์ชั่นด้านตรงข้ามที่เกิดขึ้นกับบรูซเวนหรือวิถีการใช้ชีวิตของเขาเลือกตัดสินใจต่างออกไป กลายเป็นผู้ร้ายแทนที่จะเป็นฮีโร่ Prometheus ก็คือหนึ่งในนั้น Anti Batman นี่มีใครบ้าง ก็ได้แก่ The Rat Killer Moth Hush Catman Prometheus Owlman หรือแม้กระทั่งเบนก็นับว่าเป็น Anti Batman ด้วย แต่คลิปนี้เราจะเจาะลึกตัวละคร Prometheus ครับ ชายที่ได้ฉายา Anti Batman ชายที่เคยล้ม Justice League ด้วยตัวคนเดียว ชายที่ชนะ Batman ด้วยมือเปล่า Prometheus ชื่อจริงไม่ปรากฏ ปรากฏตัวครั้งแรก New Year's Evil Prometheus เล่มที่ 1 ปี 1998 สูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 81 กิโลกรัม ผมสีขาว ตาสีฟ้า Prometheus จริงๆ แล้วเป็นชื่อของเทพไททันตามตำนานกรีก ท่านคือบุตรของไอแอนพิทัส และคลีเมเน ชื่อนี้มีความหมายว่าผู้รอบคอบหรือผู้สุขุม ในศึกสงครามระหว่างเทพไททันและโอลิมปัส เขาดันไปเข้าข้างซุสที่เป็นเทพแห่งโอลิมปัส อ้าว ไงงั้นล่ะครับ เพราะว่า Prometheus จะเข้าข้างคนที่มีสิทธิชนะมากกว่าเสมอ ซึ่งภายหลังเขาก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยเหลือมนุษย์ โดยการไปขโมยไฟบนโอลิมปัสมา ให้มนุษย์ได้รู้จัก และใช้มันในการสร้างอารยธรรมของตนเอง ทำให้เทพซุสโกรธมาก จับ Prometheus ไปขึง และให้อีแร้งมาจิกกินตับเขาทุกวัน โดยไม่มีวันตาย และขึ้นวันใหม่ ตับก็จะงอกขึ้นมาอีกครั้ง โอ้โห ส่วนใน comics Prometheus นั้นจะมีอยู่หลายคนด้วยกันครับ โดยคนที่ดังที่สุดนั่นก็คือคนที่ 2 Prometheus คนแรก ปรากฏตัวใน Blue Beetle เล่มที่ 3 ในปี 1986 ซึ่งหัวนี้เป็นซีรีส์ Blue Beetle แรกของ DC หลังจากได้สิทธิ์ตัวละครจากชาวตันคอมิกมาไว้ครอบครองครับ Prometheus คนนี้ชื่อเคิร์กคอเฮาเขาคือหัวหน้าคนงานในศูนย์วิจัย Kord Omniversal Research and Development รับผิดชอบในห้องแลบโลหะ แต่ชีวิตของเขาคือลูกน้องของตัวร้ายด็อกเตอร์อัลเคมีและถูกว่าจ้างให้ขโมยโลหะโพรมีเทียมในห้องแลบแต่ก็ถูกบลูบีเทิลจับได้ แต่ภายหลังเขาก็มาช่วยบลูบีเทิลในการต่อสู้กับแคลคูเลเตอร์และก็เกิดอุบัติเหตุในห้องแลบเมื่อส่วนผสมไทเทเนียมอัลลอยผสมกับโพรมีเทียมกำลังตกมาใส่เท็ดคอหรือบลูบีเทิลเขาเข้าไปผลักเท็ดคอเพื่อช่วยเหลือเท็ดครับ แต่โลหะพวกนี้กลับมาเคลือบร่างกายของเคิร์ทแทน และระหว่างการส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล ก็โดนกลุ่มก่อการร้ายไฮบริดลักพาตัวเคิร์ทไป ซึ่งเมนโท อดีตสมาชิก Doom Patrol ที่กลายเป็นบ้า และสร้างกลุ่มก่อการร้ายไฮบริดขึ้นมา จับเคิร์ตมาดัดแปลงจากสารที่เคลือบในตัวเขาให้กลายเป็นโลหะโครเมียม และนำมาเข้ากลุ่มไฮบริดครับ แต่จริงๆ แล้วเคิร์ตไม่ใช่คนที่เลวร้ายนัก และพยายามจะหาทางให้ตัวเองกลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิม ในตอนหลังเชื่อว่าเคิร์ตน่าจะถูกสังหารไปแล้ว ระหว่างการประลอง Fight Club ของตัวร้ายที่ชื่อว่าลูเลต โพรมีเทียสคนที่ 2 คนนี้เรียกได้ว่าเป็นโพรมีเทียสที่ดังที่สุด ปรากฏตัวครั้งแรกใน New Year Evil Prometheus เล่มที่ 1 ในปี 1998 สร้างสรรค์โดยแกรนท์มอริสันและอาร์นี่จอร์เกนเซน ต้นกำเนิดของเขาในเล่ม New Year Evils เราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เพราะในเรื่องไม่มีการเปิดเผยครับ โดยเขาเป็นลูกของอาชญากรสองผัวเมียที่ออกตระเวนขับรถไปปล้นทั่วสหรัฐฆ่าคนอย่างไร้ปราณี โพรมีเทียสจึงเชื่อว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำอยู่คือสิ่งที่ถูกต้อง เขาชอบและหลงไหลในเสียงปืน เสียงไซเรนตำรวจจนวันหนึ่งครับ วันที่พ่อแม่ของเขาเอาตัวไม่รอด แล้วโดนตำรวจล้อมรอบ วิสามัญฆาตกรรมต่อหน้าต่อตา ด้วยความตกใจและช็อกที่เห็นภาพอันสยดสยองของพ่อแม่ที่ตายทำให้โพรมีเทียสจากผมดำเปลี่ยนเป็นผมสีขาวทันที และเขาก็ตัดสินใจว่าจะล้างแค้นให้พ่อแม่ด้วยการทำลายความยุติธรรมที่พรากพ่อแม่ความรักของเขาไป ฟังดูคุ้นๆไหมครับ เพราะนี่คือต้นกำเนิดที่คล้ายกับบรูซเวนมาก แต่เหมือนจะเป็นด้านตรงข้ามกันเลย ในเรื่องของปมในอดีตของเด็กทั้งสอง เพราะบรูซเวนนั้นโดนโจรฆ่า และฝังใจกับระบบอาชญากรรมที่ไม่มีความยุติธรรม ที่ทำให้พ่อแม่เขาตาย และหาตัวคนร้ายไม่ได้ ส่วนโพรมีเทียสก็เช่นกัน พ่อแม่ของเขาที่เป็นโจรโดนตำรวจที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมฆ่าตาย ซึ่งหนทางในการล้างแค้นของโพรมีเทียสก็โชคดีครับ ที่พ่อแม่นั้นได้แอบซ่อนเงินไว้มากมายก่อนตาย เขาจึงนำเอาเงินไปชุบตัว ออกเดินทางตั้งแต่อายุ 16 เพื่อเรียนรู้ทุกอย่าง ทั้งความรู้รอบตัว ฝึกความกลมกลืนในสังคม เพื่อสืบหาข้อมูล เข้าร่วมกับกองโจรป่าในตะวันออกกลาง ฝึกวิชากับปรมาจารย์ในมาเลเซีย เมื่อเป็นที่พอใจในระดับหนึ่งแล้ว เขาก็บุกบ้านตำรวจที่เข้ามาปลอบเขาคนแรก หลังจากพ่อแม่โดนฆ่า โดยการฆ่าเขาและภรรยาให้ตายคาบ้านพัก เมื่อเสร็จกิจเขาเดินทางต่อไปยังทิเบต เพื่อตามหาความลับแห่งดินแดนสวรรค์ สุดขอบฟ้าชามบาลา เมื่อเดินทางไปถึงก็ได้พักอยู่กับพระบนเขาครับ อาศัยอยู่เกือบปี มีพระองค์หนึ่ง เดินมาเรียกให้เขาครับ เข้าไปในหุบเขา จนได้เจอกับชัมบาลา ความลับที่เขาต้องการแสวงหาจริงๆ ซึ่งในนั้นมีลักษณะคล้ายกับยานอวกาศ และเอเลี่ยนก็ได้ควักเจ้ากุญแจสีขาวออกมา เผยว่าสิ่งนี้คือกุญแจแห่งความลับ ที่จะเปิดประตูสู่โลกที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ กุญแจนี้มีชื่อว่า Cosmic Key Prometheus จึงเก็บกุญแจ Cosmic Key ไว้ใช้กับตัวเอง Prometheus จึงตั้งชื่อดินแดนที่ว่างนี้ว่า Ghost Zone พร้อมกับสร้างบ้านที่คดคดงองอในมิตินี้ครับ และทุ่มเทจิตวิญญาณของตัวเองทั้งหมดในการเตรียมตัว ที่จะล้างแค้นความยุติธรรม เขาได้สร้างหมวกขึ้นมาอันหนึ่ง เป็นเทคโนโลยีที่สามารถใส่แผ่นดิสข้อมูลต่างๆ และสามารถส่งไปยังในสมองของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของฮีโร่ต่างๆ การรับมือการแก้เกม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข้อมูลบนแผ่นดิส เขาสามารถบันทึกไว้ในหัว และจัดการกับฮีโร่ทุกคนได้ ต่อมา Prometheus กลับมาอเมริกา เพื่อทำตามภารกิจที่ตั้งไว้ คือการทำลายความยุติธรรม เป้าหมายแรกคือที่ทำการศาลสูงสุดของสหรัฐ แต่ทว่าเขาได้ความคิดที่ดีกว่า เมื่อเห็นโปสเตอร์ Justice League ขนาดใหญ่ กลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม เขาจึงเปลี่ยนใจจะเล่นงาน JLA แทน โดยการจะฆ่าทุกคนถ่ายทอดสด และจึงเริ่มแผนการหลอกเรโทรมาฆ่าเพื่อปลอมตัว เข้าไปใน JLA เหตุการณ์ Prometheus Unbound ก็เกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถคลิกที่มุมขวาเพื่อดูคลิปสรุปเนื้อเรื่องได้เลยครับ แต่เอาแบบย่อยง่ายๆเลย ก็คือ Prometheus ขึ้นไปบน Watch Tower ก็สามารถกำจัดได้ฮีโร่ทุกตัว ทั้ง Green Lantern The Flash Steel Huntress Zauriel ก็แพ้เขาครับ รวมทั้ง Martian Manhunter และที่เด็ดสุดก็คือ เขาสามารถชนะ Batman ได้ด้วยมือเปล่าจากข้อมูลของแผ่นดิสที่เขาเตรียมไว้ในหมวก ซึ่งการพ่ายแพ้ครั้งนั้นของ Batman ก็เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้เช่นกันครับ แต่สุดท้าย Prometheus ก็พ่ายแพ้ไป เพราะเขาลืมเตรียมข้อมูลของ Catwoman ที่แอบขึ้นมาบน Watch Tower ด้วย หลังจากที่เขาแพ้ให้กับ JLA ก็ได้รับการชักชวนจาก Lex Luthor เพื่อก่อตั้งทีมของตัวเอง ที่ชื่อว่า Injustice Gang เพื่อจะล้างแค้น JL ครับ ซึ่งก็ได้ชวน Prometheus เข้าร่วมกลุ่ม พร้อมวางแผน และเริ่มแผนการบุก JL อีกครั้ง ในตอน World War III Injustice Gang ได้ใช้ประโยชน์จาก Cosmic Key ของ Prometheus เพื่อเปิดประตูมิติเข้าไปถล่ม JLA ใน Watch Tower โดย Prometheus ได้แอบเข้าไปเอาหมวกตัวเองกลับคืนมา และไปเล่นงาน Oracle ที่ตอนนั้นเป็นสมาชิกลับให้ข้อมูลต่างๆกับทีม JLA เขาแฮกระบบและขู่ฆ่า Oracle ให้เธอร่วมมือกับพวกเขาเพื่อแลกกับการกลับมาเดินอีกครั้ง เพราะเทคโนโลยีหมวกแผ่นดิสของเขาสามารถทำให้เธอกลับมาเดินได้อีก แต่ Oracle ก็ปฏิเสธครับ Prometheus จึงเล่นงานเธอ ทุ่มเธอออกจาก Clock Tower แต่โชคดีที่เธอคว้าเข็มนาฬิกาไว้ได้ทัน เลยไม่ได้ตกลงไปตาย จากนั้น Prometheus ก็โหลดข้อมูล Oracle ทุกอย่างมาใส่ในแผ่นดิส และตาม Lex Luthor ไปที่ Watch Tower แผนการดำเนินไปได้ด้วยดี Watch Tower กำลังจะแตกสลาย Prometheus เจอกับ Huntress และกำจัดเธอได้สบาย และก็ได้rematch กับ Batman อีกครั้ง คราวนี้ Batman จะสามารถเอาชนะแบบหมัดต่อหมัดได้หรือไม่ หรือจะแพ้ไปอีกการต่อสู้เกิดขึ้นอย่างเข้มข้นและดุเดือด แบทแมนกำลังจะแพ้เป็นครั้งที่ 2 ครับ แต่แบทแมนก็สามารถพลิกเกมกลับมาชนะไปได้ เพราะการโกงครับ ระหว่างที่หมวกอยู่ใน JLA แบทแมนได้แอบเอาหมวกไปดัดแปลง ใส่แผ่นดิสก์ของดร.สตีเฟนฮอว์กินเข้าไปในหมวกทำให้โพรมีเธียสร่างกายล้มเหลวจนเหมือนกับดร.สตีเฟนฮอว์กินครับ จนต้องแพ้แบทแมนไปในที่สุดชัยชนะครั้งนี้โดนฮันเทรสแซวว่าแบทแมนชนะได้เพราะขี้โกง แต่ความเก่งกาจและอุดมการณ์ของโพรมีเธียสอันตรายเกินไป ฮันเทรสมองว่าการฆ่าโพรมีเธียสจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด จึงขโมย Cosmic Key ของโพรมีเธียส และก็วาร์ปเข้าสู่ Ghost Zone เพื่อไปฆ่าเขาที่นั่นครับ จนแบทแมนตามมาเจอ และสั่งให้เธอหยุด การแหกกฎเพื่อมีเจตนาฆ่าคนครั้งนี้ของเธอนั้น ผิดกฎของ JLA และแบทแมนโดยชัดเจน แบทแมนจึงไล่เธอออกจากทีม Justice League ไป เมื่อ JLA คุมตัวโพรมีเธียสได้ ก็ถูกจับไปขังลืมครับ แต่ด้วยความอันตรายของเขาที่เหมือนกับเป็นแบทแมนเวอร์ชั่นผู้ร้าย ที่แม้แต่ฮีโร่อย่างแบทแมนยังหวาดกลัว และในอนาคตอาจจะเป็นภัยอันตรายอีก พวกเขาจึงให้มาเชียนแมนฮันเตอร์ใช้พลังสะกดจิต เพื่อให้โพรมีเธียสนั้นกลายเป็นคนที่มีความนึกคิดว่างเปล่า ไม่สามารถคิดอะไรได้ และก็จับไปเข้าคุกแบล็กเกตโดนขังลืมไปนานหลายปีเลยทีเดียว แต่ไม่นานโพรมีเธียสก็ได้ออกมาอาละวาดอีกครั้งในวิกฤตระดับจักรวาล JLA Avengers Prometheus ได้ตกเป็นทาสของโครนาตัวร้ายในเรื่อง และปรากฏตัวต่อหน้ากัปตันอเมริกา เขาเอาแผ่นดิสก์ข้อมูลของแบทแมนไปใส่ในหัว เพื่อไปต่อสู้กับแคป ผลปรากฏกัปตันอเมริกาสามารถพลิกแพลงข้อมูลของโพรมีเธียสที่เตรียมมาใช้โล่ฟาดหน้าจนล้มเขาไปได้ แต่เหตุการณ์นี้ก็อาจจะไม่นับว่าเป็น canon จากจักรวาลหลักนะครับ ต่อมาฮัชต้องการลงไปเล่นในสงครามวอร์เกมของ Black Mask เขาจึงต้องการหาบอดี้การ์ดที่จะมาคุ้มครองเขาได้ มีคนแนะนำให้ไปใช้บริการของโพรมีเธียสครับ ซึ่งกำลังออกอาละวาดใน Star City ของ Green Arrow เขาโดน Green Arrow เล่นงานจนบาดเจ็บสาหัส ฮัชจึงเข้าไปช่วยและรักษาตัวจนเขาหายดี และให้มาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว จนกระทั่งเกิดเรื่องราวว่าโพรมีเธียสมีชื่อไปพัวพันกับการตายของ Poison Ivy ทำให้ฮัชขอเลิกจ้างโพรมีเธียสไป หลังๆนักเขียนหลายคนที่ได้จับโพรมีเธียสมาแต่ง ก็เริ่มที่จะ downgrade ตัวละครเขาให้กลายเป็นตัวละครโจ๊กๆไปแทนครับ และก็มีไปเกี่ยวข้องกับกลุ่ม Birds of Prey ด้วย จนกระทั่งเหตุการณ์ Final Crisis ทาง DC ก็ได้แก้ประวัติตัวละคร เพื่อปรับให้โพรมีเธียสนั้นเป็นศัตรูที่น่ากลัวเหมือนเดิม เพราะใน Final Crisis นั้นตัวละครรีบ้าได้ไปสังหารมาเชียนแมนฮันเตอร์ลง และจำได้ไหมครับว่ามาเชียนไปเกี่ยวข้องยังไงกับโพรมีเธียส เพราะเขาคือคนที่สะกดจิตโพรมีเธียสและขังอยู่ในคุกแบล็กเกต เมื่อมาเชียนตาย พลังที่สะกดเขานั้นก็หายไป ทำให้โพรมีเธียสได้สติกลับคืนมา จนวางแผนออกจากคุกไปได้ แต่เฮ้ยแล้วคนก่อนหน้านี้ล่ะ ที่ไปต่อยกับกัปตันอเมริกา ไปเป็นบอดี้การ์ดของฮัชไม่ใช่โพรมีเธียสเหรอคำตอบคือไอ้ที่เราเห็นเนี่ยครับ คือโพรมีเธียสคนที่ 3 ที่ชื่อว่าแชดกราแฮม DC อธิบายว่าตอนที่โพรมีเธียสตัวจริงโดนขัง แชดกราแฮมได้มาสวมรอยเป็นโพรมีเธียสแทน ในอดีตโพรมีเธียสคนที่ 3 คือลูกของนายตำรวจที่ฆ่าพ่อแม่ของโพรมีเธียสตัวจริง หลังจากที่โพรมีเธียสฝึกวิชาสำเร็จและกลับมาในเมืองเพื่อตามหาตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการไล่ล่าพ่อแม่ของเขาจนถูกยิงตาย เขาฆ่าตำรวจทุกนายครับ ทั้ง 47 คน และบ้านของตำรวจรายสุดท้ายก็พบว่า นายตำรวจคนนั้นได้ตายไปเสียแล้ว จากน้ำมือของลูกชายของเขาเอง นั่นก็คือแชด โพรมีเธียสเห็นแววจึงนำเอาแชดมาฝึก เพื่อเป็นโรบินของเขา และกะว่าจะพัฒนาให้เป็นคนที่เก่งกว่าเขาด้วย ตามแผนการระยะยาวในอนาคต แต่เมื่อนำมาฝึกก็พบว่าแชดนั้นขาดคุณสมบัติจนโพรมีเธียสต้องปล่อยแชดไปครับ เมื่อโพรมีเธียสโดนขัง แชดจึงสวมรอยของอาจารย์มารับหน้าที่แทน โพรมีเธียสโดนขังในคุกนานถึง 2 ปี และพบว่าแชดได้นำชื่อฉายาเขาไปใช้ และทำประวัติให้ชื่อของเขานั้นเสียเกียรติ ทั้งยอมก้มหัวไปรับใช้ฮัชหรือทำคดีปล้นแบงค์แบบกิ๊กก๊อก เขาเลยตามล่าแชดเพื่อนำมาลงโทษ และทวง Cosmic Key ของเขากลับคืนมา ระหว่างที่แชดกำลังหลบหนีจากทีมฮีโร่บลัดแพ็ก ก็โดนโพรมีเธียสตามมาเจอ เขาบอกให้พวกบลัดแพ็กปล่อยตัวแชดมา และเขาจะไม่ทำอะไรกับกลุ่มนี้ครับ บลัดแพ็กไม่ยอม จึงเกิดการต่อสู้กัน โพรมีเธียสได้ตัดมือของกันไฟเออร์ทิ้งสองข้าง และกำลังจะใช้ Cosmic Key วาร์ปหนีฮีโร่อานิมาพุ่งไปโจมตีในจังหวะเดียวกับประตูมิติปิดลง ทำให้ตัวเธอนั้นขาดเป็นสองท่อน ใน Ghost Zone โพรมีเธียสได้จับแชดราดด้วยน้ำมัน และสั่งเสียกับแชดถึงเหตุผลที่ใช้ชื่อโพรมีเธียส เพราะในตำนานโพรมีเธียสขโมยไฟจากพระเจ้ามาให้มนุษย์ และเขาก็อยากจะขโมยไฟจากพระเจ้ามาเล่นงานพระเจ้าเอง ส่วนแชดขโมยไฟของเขา และยังทำให้เขาดูโง่ เขาจึงไม่สามารถปล่อยแชดไว้ได้ เลยจับย่างสดเลยครับ และตอนนี้มาเชียนแมนฮันเตอร์ก็ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครมาหยุดเขาได้อีก จึงดำเนินแผนการเล่นงาน Justice League แบบขั้นสุด จึงนำมาสู่เหตุการณ์ในเล่ม Justice League Cry for Justice มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างจากต่างสถานที่ได้ถูกขโมย ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการย้อนเวลา การท่องเวลา และทุกครั้งที่เกิดเรื่องต้องมีผู้ใกล้ชิดของฮีโร่หรือคนสนิทของฮีโร่ในเมืองนั้นตายในเหตุการณ์นั้นด้วย อย่างเช่น The Atom Starman Kong Gorilla Shazam Freddy Freeman The Flash และทุกคนต้องการหาคนที่รับผิดชอบต่อเรื่องนี้มาลงโทษเพื่อหาความยุติธรรมให้ได้ ทำให้เกิดทีม Justice League เฉพาะกิจขึ้นมา อันได้แก่ Hal Jordan Green Lantern Oliver Queen Green Arrow Starman Kong Gorilla Supergirl Shazam และ The Atom Ray Palmer ซึ่งเบาะแสนั้นก็ชี้ไปว่า Prometheus อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ พวกเขาสามารถจับ Prometheus มาได้ และเค้นความจริงจากเขาว่าทั้งหมดนั้นทำไปเพราะอะไร Prometheus ก็เลี่ยงตอบ เอาแต่บอกว่า เพราะเขาอยากเป็นแบทแมน อยากสร้างความกลัวในหมู่ฮีโร่แบบที่แบทแมนทำได้ เพราะทุกคนใน Justice League ล้วนมีพลัง แต่แบทแมนเป็นแค่คนธรรมดาที่ทำให้คนมีพลังต้องหวาดกลัว ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่คำตอบที่กลุ่มฮีโร่อยากได้ยินครับ และความจริงก็เปิดเผยว่าที่แท้ Prometheus ที่จับมาเป็นเพียงแค่เคลเฟสที่โดน Prometheus แบล็กเมลบังคับให้ปลอมตัวมา ไม่งั้นจะฆ่าลูกสาวเขาทิ้งซะ แล้วก็ฝังระเบิดไว้กับตัวเคลเฟสครับ จนเกิดแรงระเบิดขึ้น โชคดีที่ชาแซมนั้นได้กาง barrier เวทมนต์ช่วยทุกคนไว้ ก่อนหน้านี้ในฐานลับของ Prometheus เขากับผู้ช่วย IQ ได้ร่วมมือกันสร้างอุปกรณ์ชนิดหนึ่งขึ้นมาได้สำเร็จ และเขาบอก IQ ว่าแผนของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าพวก JL จะประเมินได้ และเขาก็วางยา IQ ให้กลายเป็นอัมพาตเพราะว่ารู้เยอะมากเกินไป กลุ่มฮีโร่หลังจากรอดชีวิตจากกับดักของ Prometheus พวกเขาก็เกิดการถกเถียงขึ้นมาครับ ว่าจะเอายังไงกันต่อ ซึ่งทุกครั้งระหว่างที่ทะเลาะกัน ก็จะมีชาแซมเฟรดดี้ฟรีแมนนี่แหละ ที่คอยเคลียร์ คอยให้ Justice League กลุ่มเฉพาะกิจนั้นอยู่กับร่องกระลอย และก็ตัดสินใจกันว่า พวกเขาจะไปขอความช่วยเหลือกับ JL หลักที่ Watch Tower และเมื่อมาถึงสมาชิกในลีกและฮีโร่ที่อยู่บนฐานทัพ กลับถูกเล่นงานลงไปทีละคน Red Arrow หรือ Roy Harper โดนทำร้ายบาดเจ็บสาหัส จนแขนขวาขาดไปข้าง แล้วก็เฉลยหักมุมว่าแท้จริงแล้วชาแซมนั่นแหละ คือ Prometheus ที่ปลอมตัวขึ้นมาบน Watch Tower JL และคนที่เหลือรีบพุ่งเข้าไปจัดการเขาคนแล้วคนเล่า แต่ก็พ่ายแพ้ทุกคน เพราะตอนนี้ Prometheus มีข้อมูลฮีโร่ทุกคนบนโลก ซาแทน่าโดนจัดการให้ไม่สามารถพูดได้ พลาสติกแมนโดนฉีดสารเคมีเข้าไปในสมองทำให้แปลงร่างไม่ได้ แบล็คคานารีกำลังจะมาจัดการเขา แต่ Prometheus ได้เปิดสนามพลังสะท้อนพลังที่สตาร์แมนยิงมา จนไปโดนแบล็คคานารี ส่วนฮาวจอร์แดนก็โดนให้เห็นภาพตอนที่พ่อนั้นเครื่องบินตกทำให้ความกลัวนั้นชนะความกล้าจนเขาไม่สามารถใช้พลังแหวนเขียวได้ จนมาถึงเจการิก The Flash คนแรกก็โดนเขาเล่นงานเช่นกัน แต่เจนั้นได้เชิญผู้ร้ายอย่างเฉดที่เป็นสหายของเขาขึ้นมาบน Watch Tower ด้วย ซึ่งโพรมีเทียสก็ไม่ได้มีข้อมูลของเฉดครับ ยังไงดีล่ะ จะซ้ำรอยเหมือนตอนแคทวูแมนหรือไม่ ก็ไม่ครับ เพราะรอบนี้โพรมีเทียสเตรียมตัวมาอย่างดี ถึงแม้เขาจะไม่มีข้อมูลของเฉดบนหัว แต่เขาก็รู้ครับว่าเฉดนั้นแพ้แสง เขาเลยปล่อยแสงสว่างที่เป็นจุดอ่อนของเฉดจนชนะ แต่ด้วยความที่เขาไปสนใจเฉดนั้น ก็โดนดอนน่าทรอยแอบเข้ามาโจมตีด้านหลัง และอัดจนหมดสภาพ ฮีโร่ได้นำเอาโพรมีเทียสมาสอบปากคำว่าดำเนินการแผนพวกนี้ไปทำไม และเหตุผลที่ต้องทำก็คืออะไรกันแน่ โพรมีเทียสเล่าให้ฟังว่าเขาได้คิดแผนการเอาคืน Justice League ที่นำเขาไปขังคุกแบบไร้ทางสู้ถึง 2 ปี จึงสร้างเครื่องมือที่สามารถระเบิดเมืองให้ข้ามเวลาไปยังที่อื่นได้ และวางแผนขึ้นมาบน Watch Tower เพื่อแอบใช้เครื่องวาร์ปบนนี้ไปวางระเบิดเวลาไว้ทั่วเมืองที่เกี่ยวข้องกับฮีโร่ทุกคน ทางเดียวที่จะรู้ที่ซ่อน และปลดระเบิดก็ต้องปล่อยเขาไปกรีนแอโร่เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ปฏิเสธครับว่าเขาไม่มีทางปล่อยโพรมีเทียสไปหรอก ทางโพรมีเทียสจึงบอกว่าขณะที่เขาถูกจับอยู่นั้นระเบิดของเขาได้ทำงานไปแล้วเมื่อ 5 นาทีก่อน โดยเมืองแรกที่โดนก็คือ Star City ของ Green Arrow พวกฮีโร่ตกใจกันมาก จึงเดินทางไปสำรวจที่เมือง ก็พบว่าเมืองนั้นถูกทำลายย่อยยับ ระเบิดเวลาของโพรมีเทียสเกิดการลัดวงจร แทนที่มันจะต้องส่งเมืองไปยังกาลเวลาอื่น แต่มันกลับระเบิดทำลายล้างเมืองแทน ผลของมันทำให้ประชาชนในเมืองตายไป 90,000 คน รวมถึงเรียนฮาร์เปอร์ ลูกสาวของเรดแอโร่ด้วย ทำให้กรีนแอโร่เสียใจมาก และแค้นโพรมีเทียสแบบสุดๆ ตอนนี้หลายคนก็อาจจะสงสัย เมื่อโพรมีเทียสปลอมมาเป็นชาแซมแล้ว แล้วตัวจริงล่ะไปไหน ที่ฟอร์เซตซิตี้ฮีโร่คู่หูบูเลตเทียและมิสเตอร์สกาเลตได้ไปเจอกับเฟรดดี้ฟรีแมนหรือชาแซมที่โดนจับตัวไป เฟรดดี้โดนจับมัดกับเก้าอี้ และโดนเย็บปากติดเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อไม่ให้สามารถเอ่ยคำว่าชาแซม เพื่อที่จะแปลงร่างได้ ตอนนี้ยังเหลืออีกหลายเมืองที่ระเบิดกำลังจะทำงาน ฮีโร่ทุกคนยังไงก็ยืนยันที่จะไม่ปล่อยโพรมีเทียส ถึงแม้ขนาดเอามิสมาเชียนมาอ่านใจโพรมีเทียส แต่จิตของเขานั้นถูกฝึกมาให้ต่อต้านชาวดาวอังคารได้ แผนการนี้จึงไม่สำเร็จ แต่กรีนแอโร่คนที่น่าจะเจ็บปวดที่สุดกับเหตุการณ์นี้ ทั้งเสียเมือง เรดแอโร่ก็โดนทำร้ายจนแขนขาด เสียหลานตัวเองไปอีก ได้ขอร้องให้ Justice League ปล่อยตัวโพรมีเทียสเพื่อรักษาชีวิตคนที่เหลือ จนทุกคนต้องยินยอมให้โพรมีเทียสลอยนวลแลกกับตำแหน่งและรหัสปลดระเบิดครับ แต่ไม่นานหลังจากเหตุการณ์ Blackest Night จบลง Prometheus ได้กบดานอยู่ใน Ghost Zone แบบไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากอีเวนต์ซอมบี้บุกจักรวาล DC นี้ เขากำลังครุ่นคิดถึงแผนการต่อไปของเขา ที่จะเล่นงาน Justice League แต่แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ก็ปรากฏตัวขึ้นในฐานทัพของเขา Green Arrow โผล่เข้ามาในมิติแห่งความว่างเปล่า โดยการช่วยเหลือของเฉดและยิงธนูไปที่หัว Prometheus ที่ไม่ได้ระวังตัว ตายคาที่ และจากนั้นก็เดินจากไป ปิดฉาก Prometheus ผู้ร้ายกาจตัวละครมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดของ Justice League ลงเพียงเท่านี้ ส่วนประวัติ Prometheus ในจักรวาล New 52 นั้น ก็ไปเกี่ยวข้องกับตัวละคร Midnighter ของ Wildstorm เนื้อหาจะเป็นยังไง ก็ขอติดไว้สำหรับ DC Tory ตอนหน้าละกันครับ หวังว่าจะทำให้ผู้ชมได้รู้จักกับสุดยอดวายร้ายตัวนี้ได้นะครับ ส่วน DC Tory ตอนหน้าอยากให้ทำประวัติตัวละครไหนก็ลองขอกันมาได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ